คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะ มาแล้วค่ะมาแล้วฮานอยสูตรวัดดวงค่ะเพื่อนๆสูตรวัดดวง แตกต่อเนื่องหลายงวดเลยนะคะเพื่อนๆเราไปดูผลกันค่ะ เราเข้า หกสามตรงๆเลยนะคะเพื่อนๆเข้าฮานอยปกติหกสามแล้วเราก็เข้า ตัวกลับค่ะ ห้าหกหกห้านะคะเพื่อนๆปังมากเลยนะคะเราไปดูกันต่อเลยค่ะว่า ฮานอยสูตรวัดดวงงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมีเลขอะไรกันบ้างนะคะ มีหกหนึ่งค่ะ หกสี่นะคะ หกหกค่ะ หกแปดนะคะ สี่สองค่ะ สี่หกค่ะ สี่แปดนะคะ สี่เก้าค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ สามสามค่ะเลขเบิ้ลค่ะต้องชอบเลขเบิ้ลนะคะช่วงนี้ ชอบสามสามค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ฮานอยสูตรวัดดวงของเราเข้าต่อเนื่องปังมากนะคะเพื่อนๆต้องดีใจกับเพื่อนๆที่ถูกหวยด้วยนะคะขอให้เพื่อนๆปังๆรวยๆแบบนี้ตลอดไปนะคะถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญด้วยนะคะเพื่อเป็นการต่อบุญค่ะเพื่อนๆจะได้โชคดีแบบนี้ต่อๆไปนะคะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะไปก่อนนะคะบ๊ายบาย